มาแล้วเด็กสูงวัยผู้พิการกำหนดจ่ายเงินรอบใหม่เช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้ก็แน่นอนนะคะ ตามที่พาดหัวข่าวเรามาอัปเดตข่าวสารสำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งล่าสุดกำหนดวันจ่ายเงินรอบใหม่ เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารเงินล่าสุด กลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะ มีทั้งเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ผู้สูงอายุนะคะ และผู้พิการนั่นเอง ซึ่ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่ทางรัฐบาลได้มีการจ่ายเงินช่วยเหลือมาตลอด ในรอบใหม่นี้นะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ ก็แน่นอนนะคะกำหนดวันจ่ายเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพร้อมๆกันตารางรับเงินเดือนกรกฎาคม 2566 ซึ่งแน่นอนนะคะกำหนดจ่ายในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ ซึ่งสำหรับ 3 กลุ่มย่อยนี้นะคะ ได้รับเงินพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งก็จะเริ่มจากผู้พิการก่อนเลยนะคะสำหรับผู้พิการนะคะก็แบ่งเป็นนะคะ 2 กลุ่มย่อยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนมีผู้พิการที่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ต่ำกว่า 18 ปีเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีคนละ 1,000 บาทค่ะ และอายุ 18 ปีขึ้นไปได้รับคนละ 800 บาทค่ะ มาต่อกันที่เด็กแรกเกิดบ้างนะคะ เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ได้รับคนละ 600 บาทนะคะ และในส่วนของผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุแบ่งเป็น 4 กลุ่มย่อยแบบขั้นบันไดนั่นเองตามอายุนะคะ ซึ่งแน่นอนยังจ่าย อัตราเดิมนะคะ วงเงินเดิมเลยนะคะ ยังไม่มีข้อมูลเปลี่ยนแปลงในการเพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีถึง 69 ปีได้รับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางนี้นะคะ เตรียมนับวันรอคอยนะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ทางรัฐบาลใหม่ก็ได้มีนโยบายที่จะเพิ่มเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มนี้ก็คือเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี และก็ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะ ซึ่งเด็กแรกเกิดนะคะ มีนโยบายที่จะเพิ่มให้จาก 600 เป็น 1,200 บาท ส่วนผู้สูงอายุผู้พิการนะคะ จะเพิ่มเป็น คนละ 3,000 บาทสูงสุดนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้ เพราะยังไม่มีข่าวสารความคืบหน้าแต่อย่างไรเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ แต่ได้รับกันแน่นอนสำหรับการเพิ่มเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางนะคะ ได้เพิ่มกันแน่แต่จะเมื่อไหร่นั้นทางช่องก็คอยเกาะติดข่าวสารให้กับทุกท่าน และถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ทางช่องจะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับค่ะสำหรับใครที่ทักมาถามว่า ในเดือนกรกฎาคมได้รับเงินเพิ่มหรือยังไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการนั้นนะคะ ยังได้รับวงเงินเดิมนะคะ ยังได้รับการช่วยเหลือเท่าเดิมนะคะ ซึ่งก็จะได้รับในวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นี้นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากใครมีคำถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ